ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถที่จัดส่วนลดมาให้อีก เก้าหมื่น นะคะ คันนี้เป็น Honda City หนึ่งจุดห้า วี รถปี สองพันสิบหก วันนี้นะคะจัดส่วนลดให้ เก้าหมื่น เพื่อนๆเอาไปเลยค่ะ ราคาพิเศษที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท รถไมล์น้อยๆนะคะ วิ่งไปแค่ แปดหมื่น โล ทุกคน นี่ค่ะ ผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาท ได้รถสีเทาดำ กระจังหน้า H Chromium ได้ไฟหน้านะคะ ฮาโลเจนนะคะ เป็นไฟแบบเข้ากับกระจังแบบเท่ๆเลย เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี i VTEC เบนซินนะคะ นี่ ได้ในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ มีสเกิร์ตมาให้รอบคันนะคะ ล้อเดิมศูนย์ค่ะ ยางคุณภาพดีมิชลินนะคะ กระจกด้านข้างนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ พร้อมไฟเลี้ยวที่แก้มข้างด้วยมือจับนะคะ เป็นมือจับสีเดียวกับตัวรถค่ะ และรถ Honda นะคะ เอกลักษณ์ของเขาคือมีครีบฉลามด้านบนแบบนี้มาให้ มาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังค่ะ Honda City ก็จะมีพื้นที่ห้องสัมภาระที่แบบสามารถจุของได้แบบจุใจมากๆค่ะ นี่เขามีเซ็นเซอร์ให้ด้วย คิ้วโครเมียมนะคะ มีมาให้ด้วย เพราะเขาเป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ ห้องสัมภาระค่ะนี่นะคะ ขออนุญาตซูมเอาให้ดู เป็นรถเดิมๆนะคะ ทุกจุดมาให้นะคะ เดี๋ยวอุปกรณ์นะคะ ในส่วนของแม่แรงนะคะ ยางอะไหล่นะคะ เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ครบเลย ปูพรมให้นะคะ นี่เราถอดทำสปาให้แล้วค่ะ น็อตทุกตัวเดิมๆนะคะ รถรับประกันไม่มีชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำ เพื่อนๆสบายใจได้นะคะ นี่เดิมๆเลยโอเค มาดูกันต่อนะคะ สำหรับภายในนะคะ ที่นั่งของผู้โดยสาร ว้าว ได้รถนะคะ เบาะหนังสีเบจนะคะ คือได้เบาะกว้างมากนะคะ โทนสีภายในก็สบายตาสุดๆนะคะ ภายในรถดูสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ กลิ่นก็ยังหอมแบบหอมสดชื่นอยู่อะทุกคน <laughs> ได้ชุดเบาะนะคะ ชุดเบาะหนังสีเบจนะคะนี่เดินทางด้วยกันได้หลายท่านเลย ขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะจะบอกว่าเป็นรถที่ไมล์น้อยนะคะ วิ่งไปแค่ แปดหมื่น โลนะคะ นี่เราเช็คระยะให้แล้วนะคะ รอบหน้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ เก้าหมื่น โลนั่นเองนะคะ ได้พวงมาลัยถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส Airbag Econ Mode กระจกปรับพับไฟฟ้าได้นะคะ ตรงกลางคอนโซลนะคะ ดีไซน์แบบเท่ๆเลยนะคะ มีช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ ให้หมดเลยค่ะ ปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิตรงนี้ได้ เหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start ได้เลยค่ะ ที่วางแก้ว สองตำแหน่งตรงนี้ค่ะ และยังมีในส่วนของ คือได้ขับเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ สบายสุดๆเลยนะคะ ช่องวางเหรียญวางโทรศัพท์ได้นะ ตรงนี้นะคะ ก็ basic เลยใช้งาน basic นะคะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน book service ก็ติดรถมาให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะผ่านการตรวจสอบให้แล้วนะคะ ว่ารถนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำและคุณภาพรถนะคะ ห้า ดาวเลยสำหรับใครนะคะที่ตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ วันนี้จัดมาให้แล้วนะคะ ราคาเดิม ราคาเดิมที่ สี่แสนกว่าบาท วันนี้ไม่แล้วนะ เพื่อนๆเอาไปเลยค่ะที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทนะคะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะออกรถด้วยกันนะคะ ก็สามารถติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ ยินดีช่วยออกรถกันทุกคนเลยเพราะมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วย เพื่อนๆอยู่จังหวัดอะไรกันบ้างคะ พิมพ์บอกกันได้นะนะคะ รถอีกหลายคันเลยนะคะ ที่จะให้คุณนะคะได้เป็นเจ้าของนะคะ กันง่ายๆเลย อยากรู้นะคะว่าเคสของคุณนะคะใช้เอกสารอะไรบ้างก็สามารถ พิมพ์นะคะ สนใจหรืออาจจะติดต่อช่องทางด้านล่างนะคะ สะดวกกว่าเป็นช่องทางด่วนนั่นเองนะคะ ฝากกันไว้ด้วยค่ะสำหรับ Honda City หนึ่งจุดห้า ตัว V รถปี สองพันสิบหก ค่ะ ราคาพิเศษเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทวันนี้จัดมาให้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ